วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่อยู่กทมแล้วบอกแม่นค่ะ แม่นมา เมื่อคืนเดินทางหาทุ่มเมื่อคืนนี่มาฮอด7 โมงกว่าๆ
บอกให้แต่กูอีปอบ เออ
เนี่ยผู้ชายยังได้ค่อยปล่อยเป็นแท้
บักห้ากันดอก
เอออีปอบอีนั่นอีนี่บักห้าซั่นดอก พี่น้องลูกชายข่อยปล่อยกันอีปอบพอนะ
ถ้ามึงปล่อยกูนะกูจะไม่พามึงไปเตะบอลแล้ว
โอ้ยอย่าถืออย่าซ่าพี่น้องมวนว่าหัวมวน มันเป็นการเว้าเล่นของเขาค่ะ สำเนียงนี่ติดมาจากผู้สาว สั่นละผู้สาวปล่อยเอาก็เลยติดเขามาสวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะ ว่าขอไว้มาได้ก่อนกับค่ะสั่น
ลูกว่าอยู่เฮียนมือเดียวไปช็อปอีก
พี่นุชแล้วหัวเราะทำอะไรกินคะต้มยำไก่ค่ะพี่สาว
ลูกว่าอยู่เฮียนมือเดียวคือไปช็อปไปเก่ง
เออ สวัสดีจ้าแม่อุ้มสวัสดีค่ะโอ้ยเด็กเราไม่จะเป็นจามดีสัว ล่าสุด3 คนแกงกันแล้วค่ะกัน
คนบอกคุณ อย่าบอกคุณข่อยหลายแพ้กันเลยคันเมียจาม
อยากจะว่ามีเงินใส่
ฉันเมื่อยบยานยานตะบได้กินเรา
อริยาที่แบบปั๊บผักโดนอย่าผักโดนแล้ว
อยากพักโดดอยู่เด้อ
ผักแน่ สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะ
ตำรวจ
เขาว่าเขาพักเรามาโดนไผบริจาคอัน รับบริจาคนะคะ
ตำรวจก็เป็นนุดวะ
แม่ แล้วสีบวง
แล้วตั้งลิ้นเหล่า
สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป๊กดีเราตั้งรีเหล่าถึง
สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ
สีนอนเลยด้วย
ในเพจใหม่มีคนเบิงป่านเนี่ย
ไปเช็คคนติดตามกันนะ
เบิ่งไอ้ข่อยเด้อพี่น้อง
เมนูที่เราลิ้นเหล่าถึงนี่หรือ
กินลาบเป็ดบ่แม่สิส่งไปให้ว้าว ก็สิส่งไก่แถจากศรีสะเกษมาผีอ่ะ
ว้าวมาก โอ้อยากแก้อยู่
สิบ่บูดพอดีบ่น้อง อุ้มให้น้องร้องเพลงดาราคืนเดียวออนไลน์สดด้วยนะ ค่ะเดี๋ยวถ้าไอ้ต้องมันต้องเตรียมอาจารย์นักดนตรีนะเบิ่งสคริปต์ก่อนค่ะแม่ว่าเป็นยังไงพี่ชัดมาค่ะแต่พี่ชัดไม่กล้าส่งเสียงออกมากลัวโดนกัด ถ้าใครออกส่งเสียงออกมาปุ๊บโดนเขาก็เลยเงียบเขาไม่อยากโดนกัด ก็มีพวกนี้ค่ะมายืนสู้ปากต่อปากต่อคำสู้อยู่ตรงนี้ก็จะโดนไปเรื่อยๆค่ะ
มันสุไรขั้วคู่เพ่นสีอยู่นี่
เบิ่งเขาความเรามีความสุขหลายจ้าแม่อุ้มขอบคุณค่ะ คือพี่ชัดไม่กล้าแหย่มออกมาเลยค่ะกูไม่รู้ว่าจะโดนอะไร ก็ไม่โดนอะไรหรอกค่ะเขาแค่แกล้งเขาเองนั่นแหละ กูใส่อุ้มตุ๊กตาน่ารัก
ตุ๊กตาผู้สาวซื้อให้ครับนั่งพิมพ์ผู้สาวครับ
ผู้สาวอู้
สาวใดสาวเหมยป่ะ
ก็ยูกิแม่คนละตัว
สวัสดีค่ะแม่อุ้ม สวัสดีค่ะ ระหว่างรอบไกลเดือดเท่ากับคุยกันค่ะให้น้องอยู่ดังๆค่ะสาธุขอบคุณค่ะ
เออ กระเป๋ากอง
อีหยังอ่ะ
คือตั้งกระเป๋าแล้วกระเป๋ามาให้ในบางหอดแล้วเดี๋ยวแพ็คใส่กล่องไว้
อีหยังกล้องบ่
กล่องไป
สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะ
ต้องสีร่องอะไร
สวัสดีค่ะ รู้สึกอยากสางหัวจากขวางนี่
บีป่ะแม่
มันเกินเยียวยาแล้วนะยก ถ้ามาเล่นตลาดมารวยแม่จะไปหาอยู่ใกล้กันเลยค่ะแม่เจอกันค่ะวันที่8มาตลาดต้นสนมหาชัยใช่ไหมคะใช่ค่ะแม่อ้อย สู้ๆจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีแม่อุ้มวันที่5ลูกสาวร้องเพลงสัญญารักดอกกระเจียวด้วยนะคะโอ้ยคือไม่ได้เตรียมอาจารย์นักดนตรีไว้ร้องสดป่ะคะ เจอกัน101ค่ะแม่อุ้มเจอกันค่ะ เอาค่ะคือวินน่ะ เพราะมันไก่หรอบ่
บ่แม่หิวเข่า
แม่นบ่
เบาหวานความดันแล้ว
ขอเสนอเพลงหน่อยแม่อุ้มให้ร้องเพลงดาวจรัสฟ้าหน่อยค่ะเพราะมากๆได้ค่ะเดี๋ยวให้น้องยู่เตรียมกับอาจารย์นักดนตรีแป๊บนึง
เขาให้ประชุมกัน
ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการประชุม
ประชุมเพลิง
เอาว่าไป แม่ติดตามตั้งแต่น้องเข้าถึงพ่อแม่ดูน้องออกรายการบ่อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่ยังแบบหักยังแพงอีหลาอยู่ ก็ บางเทื่อลูกสาวก็จะเห็นโพสต์น้อยๆอย่างในแม่ก็จะถือยาซ่าบางเทื่อเขา
ยัง
เริ่ม
ประมาณ
ใหญ่แล้วเขาเริ่มมีความรู้สึกตรงนั้นแล้วแต่ก่อนเขาน้อยอยู่เขาบ่มีความรู้สึก บางเทื่อแม่อุ้มก็บ่อยากห้ามกับปล่อยตามอารมณ์เขาแน่
แต่ก่อนเขาเลย
วันได้ขอบคุณพี่เหมยเลยที่ได้บัตรฟรีน้ำเอยเพื่อเล่นเกมอ๋อค่ะ น้องเหมยแจกบัตรฟรีป่ะ นะคะไก่มาเดือดแล้วเราก็จะเอา หอมหัวใหญ่ลงค่ะ นะ ทำทายอยากลองสะดอกเราเป็นแบบ ตอนนี้นะคะขั้นตอนของหอมใหญ่มะเขือเทศที่หลังค่ะ ถ้าต้มยำแบบ ภาคกลางนิดนึงนะคะ ถ้าแบบโซนอีสาน ก็จะใส่ใบมะขามอ่อน อันนั้นจะเป็นฟิวต้มป่าต้มไก่บ้าน อันนี้เขาต้มไก่พันธุ์ สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีแม่อุ้มสวัสดีแม่อองค่ะสวัสดีค่ะคิดฮอดเด้อแม่แม่ สุผู้สุคน ผู้ใดสิร่วมผูกแขนเจเจกันส่งบัญชีแม่อุ้มได้เลยค่ะแล้วร่วมยอดมาให้แน่อุ้มสิเอาไล่ซื้อให้ แอดมินโพสในเพจ ร่วมผูกแขนพี่เจเจไหนๆเราก็ช่วยเหลือกันมาตั้งแต่แรก จนเขาผูกแขนรับขวัญแล้ว เป็นแม่พี่เจจัดงานให้นะคะพรุ่งนี้ ผมก็เลยส่งข่าวแม่ๆให้อยากแบบผูกแขนรับขวัญหลังจากที่เรา วิกฤตใหญ่ในชีวิตแล้วเนาะ ตอนนี้พี่เจเจหายดีแล้ว ทักหาน้องได้แล้ว ก็เหลือเวลาพักฟื้น บางส่วนหรืออาจจะมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงสินะตกแต่งความสวยงามแต่ว่าส่วนอื่นกลับมาหมดแล้วใช้ร่างกายตามปกติ เดินเหินได้ปกติ ซ้ำนี้เขาก็ดีใจแล้วค่ะ เป็นการผูกแขนรับขวัญตอนแรกแม่อุ้มมาสิบ่บอกใครดอกว่าแม่เราบอกแล้วก็สิเฮ็ดเอาจังได๋แม่ก็สิเอ้าคือบ่บอกแม่เพิ่นผูกแขนแต่มื้อใดจังซี่นะเพราะว่ามันเป็นงาน เพื่อแม่อยากร่วมทำบุญหรืออยากร่วมรับขวัญพี่เจเจ จะร่วมมาเดี๋ยวแม่อุ้มเอารายชื่อโพสต์ในเพจนะคะ แล้วก็เข้ากลุ่มน้ำเด้อค่ะแม่ๆให้กำลังใจลูกๆค่ะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะที่โฟกพระนคร101มีไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่5เจอกันนะคะพี่น้อง เศร้า101ขึ้นหอดน้องหยาดเด้ว่ะ มาฮอดกรุงเทพตอนไหนเนาะครับมาฮอด 7:50 นี่แหละค่ะพี่ เพราะว่าพอตุ่มพักเทื่อเดียวก็เลยฮอดเร็วไง เราก็โอ้ยหนาโอ้ยหลังเลย ไปถือยาซ่าเด้อไล่สดน้ำเห็ดกับเขาพร้อม เลี้ยวอีหลี
เอาเรื่องไป
เรียว เรียวมากๆปิดฝาไปได้ล่าสุดยกน้ำไหลจ้ะ ไม่อาหารเรามาเยอะเกินนะก่อน เราเอาผงชูรสธรรมชาติใส่ลงไปกันนะคะ อันนี้ค่ะเขาเรียกผงชูรสธรรมชาติ เขาไปรอในกลุ่มแล้วค่ะไอ้น้องเลย ยก สติลิกาซิด
แล้ว
สติลิกาซิด
กำลังหาอันหาเนี่ย หาแนวฟังกล่อมนอนแต่ว่ามันเห็นเรื่องครับ
สติลิกาซิด น้องไลฟ์สดกับพระเอกขายบัตรอีกแม่อุ้มค่ะยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะ
มันเป็นการทำลายแม่ทางอ้อมดิแถว
อ่า น่าจะเจอกันวันที่5เลยทีเดียวเพราะว่าน้องอยู่โซนอีสานว่าน้องอยู่อ่ะมางาน
ถ้าจะไลฟ์ก็น่าจะไลฟ์ตอนกลางเวร
แมน
ของวันที่5
เข้าไปรอในกลุ่มแล้วค่ะแฟนใจให้น้องอยู่กับพี่ฟอร์ดอะไรมันบ่ได้อยู่ตรงกันบ่รู้ว่าน้องอยู่กรุงเทพตอนนี้น้องอยู่กรุงเทพค่ะน้องฟอร์ดอาจจะอยู่อีทางโซนอีสานอาจจะไปเจอกันเลยวันที่5ใช่ไหม เข้าไปรอแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ บางคนก็เพิ่งเข้ามาเบิ่งก็ที่ว่าโอ้ยมีอุ้มจะเว้าอีหยัง เซลเซลแต่พวกเป็นยังซี่ค่ะแม่อุ้มกับลูกๆจะคุยกันเหมือนเพื่อน แซวกันไปแซวกันมาค่ะ จะไม่ซีเรียสเนาะ